สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเกษตรน้องใหม่แล้วครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมพาไปอัปเดตสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะตอนนี้ถึงคิวของผักอีนูนครับผักอีนูนของเขานี่เป็นผักอีนูนพันธุ์ทวายแท้ๆครับเอามาจากสวนของพี่เพ้นนะครับผมอันนี้เอามาลองเบิงสิบต้นเนาะก่อนหน้านี้พูดครับที่ผมพาไปเบิงเนาะอันนั้นปลูกได้ปีนึงละเกือบปีละบ่ออกหน่วยครับ นี่มาเบิงพันธุ์แท้ๆของพี่เพ้นว่าจะออกหน่วยหรือเปล่าเนาะผมเอามาสิบต้นครับนี่พามาอัปเดตอันนี้อายุหนึ่งเดือนครึ่งตีไปสองเดือนอะสองเดือนครับผมอันนี้อายุสองเดือนนะนี่เห็นไหมเก็บสูงเท่าผมแล้วเห็นไหมนี่อันนี้ก็บ่ได้ปุ๋ยนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยน้ำก็ยังบ่ได้ปานไหนเขาก็ยังได้ปานนี้ครับตอนนี้ผมกำลังที่ต่อระบบน้ำมาให้เขาเนาะพามาย่างอัปเดตเบิ่งครับว่าสิบต้นที่ปลูกไปนี่อายุสองเดือนนี่ปานใดเนาะนี่ครับเห็นไหมตอนแรกต้นน้อยๆครับอันนี้เห็นไหมอันนี้คือต้นตอนที่ต้นอมานี่ของพี่เพชรนี่สมบูรณ์นะครับเขาก็เลยแบบว่ามีหากแล้วเวลาลงดินไปแล้วนี่เขาก็เจริญงอกงามนะครับอันนี้อายุสองเดือนนะครับสำหรับผักอีนูนนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นผักอีนูนบ่เคยรู้จักผักสาบนี่นะครับเป็นผักป่าด้วยครับตัวนี้เป็นผักหากินยากคันเวลาเขาหากินนี่คือต้องปีนเขาขึ้นต้นไม้สูงๆแล้วก็ไปหากินในป่าครับบางคนอาจจะบอกว่าเอามาปลูกให้ยังผักแนวนี้ท่านเดี๋ยวนี้เขาบ่กินกันแล้วท่านนะครับนี่นะครับเป็นสิ่งที่ดีครับคนบ่กินคนบ่ปลูกนี่นะครับเขาต้องเอามาปลูกครับผมเขาต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะเป็นผักที่หายากครับผมเป็นผักป่าเนาะมาผมเห็นมีอยู่ต้นนึงครับออกลูกแล้วนี่อายุสองเดือนมีลูกแล้วครับจะให้เบิ้งว่าถ้าเป็นพันธุ์แท้ๆนี่เป็นจังไดนี่ให้เบิ้งให้เบิ้งให้เบิ้งยอดเขาก็นี่ยอดเขาเริ่มออกมาแบบสวยนะครับผักอีนูนครับผมนี่เบิ้งนี่เขามีหลบซ่อนอยู่ตรงนี้ครับใส่เนาะใส่เนาะนี่ครับเห็นบ่หน่วยเขาครับนี่ผักอีนูนครับนี่ของแท้เห็นบ่ครับตอนซื้อมาบ่มีหน่วยเนาะนี่เพิ่งมาออกหน่วยนะครับอายุสองเดือนมีหน่วยแล้วครับอันนี้พ่อตาผมก็เอาเฟียงมาคุ้มไว้ให้ดินเขาชุ่มชื่นครับแล้วก็ระบบน้ำตายังใช้วิธีการลดอ่ายางลดเอาแล้วก็หดเอานะนี่ผมกำลังวางนี่ระบบน้ำนะครับฝั่งนี้วางแล้วแต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้วางนี่เพิ่งให้ให้น้ำเมื่อวานนี้ครับเห็นไหมพอเขาได้น้ำปุ๊บเขาก็เริ่มแตกยอดออกมาครับนี่อันนี้อายุสองเดือนที่กันเด้อเอามาลงพร้อมกันครับสิบต้นเนาะแต่อันนี้ยังไม่มีหน่วยครับนี่แต่ว่ายอดเขานี่ก็เริ่มแตกมาสมบูรณ์ครับแต่ว่าของผมยังไม่ได้เอาไม้มาเฮ็ดข้างให้เขาด้วยครับนะจริงๆแล้วเขาต้องมีข้างเลื่อยขึ้นไปนะแบบแบบต้นนั่นนะครับต้นนั่นนะให้เขาได้เลื่อย เดี๋ยวพ่อตาตอนนี้เพิ่นกำลังเพิ่นยังกำลังยากเลี้ยงเข่าเลี้ยงตัดยุคค้าอย่างพวกนี้ครับ
เกี่ยวข้าว
อันนี้คันมีให้เขาเลื่อยนะครับ เขาก็จะไปเรื่อยนะครับ เขาจะเลื้อยขึ้นไปนะครับ อันนี้โครงการนี่คือเฮ็ดเป็นซุ้มนี่นะครับ ซุ้มไว้ตรงนี้ต่อมาจากพุ่นเลย แล้วตัวนั้นคันบ่ออกหน่วย ผมจะฮื้อทิมครับ ผมบ่เอาไว้ครับ ต้องหาพันธุ์แท้ๆมาลงครับ คันพันธุ์บ่แท้มาแล้วบ่ออกลูกบ่ออกหน่วย เอาไว้กับเปลี่ยนพื้นที่ครับผม ขอให้มาเบิ่งกันครับว่า อันนี้ที่ออกให้เฮาอยู่เปล่านะ เขาบอกว่าออกตลอดปีครับผม ถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยออกตลอดปีครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันกับไผ่เลยครับ สิบห้า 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 ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอย่าง ใส่ทุกสิบห้ามื้อครับผม มา อันนี้เบิ่งจากเงาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีสิบครับ เดี๋ยวมาเบิ่งให้ให้ครบครับ สิบต้นที่เอามานี่ เกิดปันไหนครับ นี่ อันนี้ก็งามครับ เห็นบ่ เขาเริ่มเลื้อยขึ้นไปแล้วครับ นี่ สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีเห็นบ่ครับ มดแดงครับ มดแดง มดแดงนี่มาซอยเป็นซอยกินหนอนในเขาได้ครับเด้อ แต่นี่มดแดงยังน้อยอยู่ นี่ต้องให้เขาอยู่ครับ นี่เห็นบ่ เริ่มแบบงามครับนี่อวบเลย นี่แบบว่าเริ่มแตกยอดแตกอย่างออกมาเนาะ นี่ครับ อันนี้หกต้นละ มามาเบิ้งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวอันอื่นอย่าเพิ่งเบิ้งนะถามมาเบิ้งอีนูนกันครับ หกแล้วนะครับ อันนี้ต้นที่เจ็ด เจ็ดนี่ครับ อันนี้ก็น่าไปได้น้ำเพราะว่า
ตอนแรกหนอนมันกิน
นอนกินมาท่านแม่บอกว่านอนกินมาท่าน
มันก็เลยงอกใหม่
นี่แต่เขาก็เริ่มแตกออกมาเห็นไหมครับ ใบเขาเขียวๆอันนี้ครับเจ็ดเนาะ อ่าแปด แปดตัวนี้ครับ นี่แปดอันนี้ครับ อันนี้เขาก็เริ่มเลื้อยไปนู่นแล้วเห็นไหมเลื้อยไปนู่นแล้วนี่ครับยาวไปพุ่นเลยผักอีนูนครับเจ็ดแล้วแปดอยู่ไหนอันนี้แปดบ่
อันนี้แปด
เก้าอยู่ไหนตากอที่เก้าอยู่ไหนครับผักอีนูนนี่นี่อันนี้นี่
มันรอทั้งสิบอ่ะ
เก้าเก้าแล้วก็สิบอยู่พุ่นนะอันนี้บ่นี่ครับ อันนี้กอที่เก้าเก้าอยู่นี่นี่ก็เริ่มแตกขึ้นไปพุ่นแล้วเดี๋ยวก็ไปหาหมูกันอ๋อนั่นมีหน่วยด้วยนะ
หน่วยเก่า
หน่วยเก้าบ่นี่ครับสิบสิบกอนี่นี่ครับ อันนี้สิบนี่ครับ อันนี้ก็เลื้อยขึ้นไปนู่นแล้วเห็นไหมอันนี้ก็มีมดแดงใส่วะนี่มดแดงน้อยๆครับ เริ่มแตกขึ้นไป อันนี้ของพี่เพ้นนะครับเนาะของผมมีลงของเกษตรตัวน้อยไว้นะครับอยู่โคราชซีก่อครับ ผมเอาทุกเจ้าครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งมา ผมอีไปอัปเดตให้เบิ่งทีว่า ของเกษตรตัวน้อยนี่อายุหนึ่งเดือนครับอยู่โคราชเนาะอันนี้สองเดือนครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับผักอีนุนเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้อันเก่าที่ปลูกไว้นี่อันนี้อันนี้หน่วยเก่าบ่
หน่วยเก่า
มันคือมีเอาหม้อเจาะแล้ว
แม่นหมดแล้วไม้ไผ่
เนี่ย หม้อเจาะไม้ไผ่นี่ครับอันนี้อันนี้อันเก่ากันนี้ก็มีหน่วยเห็นอยู่แต่ว่าหน่วยของเขานี้มีอยู่แค่ต้นเดียวอ่ามีอยู่ต้นพุ่นต้นเดียวต้นใหญ่แล้วครับนี่ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นตัวแม่อยู่เพราะว่ามีออกลูกแล้วนะครับ นี่ ต้นใหญ่อยู่นี่ครับ รอดแล้วครับต้นนี้ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกครับ ต้นนี้ที่ออกลูกนะ ต้นอื่นบ่ออกลูกครับ โอเคกับประมาณนี้ครับสำหรับ สวนผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับสวนตะเลนครับผม ประมาณนี้ครับพามาอัปเดตเนาะ อายุสองเดือนครับจากสวนพี่เพนนะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อระบบน้ำเดี๋ยวผมมีให้เบิ้งระบบน้ำที่ว่า ในสวนนี้เขาเดินระบบน้ำแบบไหนเนาะเดินแบบเร่งรีบครับ สามมือสามมือนี้ครับผม โอเคประมาณนี้ครับ อย่าลืมซอย กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด subscribe ให้เกษตรน้องใหม่อย่างผมได้เลยครับเนี่ย โอเคมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ้งใหม่ครับผมสวัสดีครับ